สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะพี่ๆสมาชิกวันนี้นะคะก็ มาเจอกันนะคะ เช่นเคยกับสาวอรนะคะ เลขเด็ดกับแนวทางหวยฮานอยนะคะ มัดรวม3นอย ในงวดนะคะของวันที่ 7 เดือนกันยายน 2000นะคะ568นะคะ วันนี้นะคะก็มาแบ่งปันชุดสรุปนะคะให้ทุกท่านได้รับชมกัน ก่อนไปรับชมนะคะน้องแอดก็ขอบคุณพี่ๆนะคะสมาชิกทุกท่านเลยที่มาติดตามนะคะ ก็ขอบคุณทุกคอมเมนต์นะคะ ทุกไลค์ด้วยนะคะ ของเมื่อวานนะคะพี่ๆเดี๋ยวสรุปผลนะคะของเมื่อวานกันก่อนเนาะ เมื่อวานนี้นะคะพี่ๆให้เด่นที่064นะคะพี่ๆ064ต้องขออภัยสายเจาะนะคะพี่ๆมาแค่ตัววิ่งตัวรูดนะคะพี่ๆก็มีเข้ามีหลุดนะคะ เมื่อวานนี้ให้เด่นที่604นะคะ604เมื่อวานนี้ มาแค่ วิ่งรูด0นะคะพี่ๆ6กับ4ไม่มานะคะเมื่อวานนี้เนาะ6หลุดไป4หลุดนะคะมาแค่เด่น0นะคะพี่ๆแต่ตัวที่น้องแอดฟันให้นะคะน้องแอดฟันที่0นะคะเมื่อวานนี้ก็0ของเรานะคะก็มาเข้า ในรอบ ปกตินะคะพี่ๆปกติเข้าไปที่80เสียดายนะคะพี่ๆดู ให้80นะคะ มาให้ชุดกันซะงั้นนะคะพี่ๆโอ้เสียดายเนาะ เน้นไปที่90ออก80นะคะมาในชุดกันนะคะพี่ๆก็ต้องขออภัยด้วยนะคะชื่นชอบนะคะเมื่อวานนี้ชอบ0นะคะแต่8เขาให้ แอดให้อยู่ในชุดกันเนาะเสียดายนะคะก็ถือว่ามาในตัววิ่งลูดอยู่นะคะพี่ๆท่านใดที่เอา0ไปลูดวิ่งนะคะก็เข้าไป ส่วนรอบอื่นนั้นหลุดไปนะคะพี่ๆก็ขออภัยด้วย แนวทางนะคะก็มีเข้ามีหลุดนะคะพี่ๆปะปนกันไปเนาะถ้าชื่นชอบ ตัวเด่นนะคะตัวฟันสามารถนำไปจับคู่ประกบคู่นะคะใส่กับ ตัวเลขนะคะที่พี่ๆชอบได้นะคะอย่างวันนี้ก็เสียดายน่าเสียดายเนาะ พลาดนะคะให้เข้าอยู่ในชุดกันซะงั้นเนาะแต่ก็ยังมาในตัววิ่งลูดนะคะ อย่างเช่นที่น้องแอดบอกไปนะคะพี่ๆ0เนี่ยเสาร์อาทิตย์นี่ให้ระวังเลยเนาะ มาเกือบทุกอาทิตย์นะคะพี่ๆสำหรับเสาร์อาทิตย์สำหรับ0นะคะก็ลองสังเกตดูได้นะคะพี่ๆวันนี้ก็ไม่แน่นะคะอาจจะไหลต่อเนาะ ก็ฝากคำเตือนนะคะ แนวทางตัวเลขได้มาจากสูตรคำนวณโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะทางช่องไม่สนับสนุนการพนันใดๆทุกชนิด รับชมนะคะเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะชื่นชอบแล้วค่อยตามนะคะมีเข้ามีหลุดนะคะพี่ๆเนาะ ของวันนี้นะคะวันนี้น้องแอดได้เด่นนะคะพี่ๆ วันนี้ได้เด่นไปที่ 0ก็ยังเด่นอยู่นะคะพี่ๆ วันนี้ได้เด่นไปในที่ 2 กับ 5 นะคะพี่ๆ แต่วันนี้ก็จะติด 0 ไว้อยู่นะคะพี่ๆสำหรับสายเจาะเนาะ ส่วนตัววิ่งตัวรูดวันนี้นะคะ ตัววิ่งตัวรูดวันนี้น้องแอดให้วิ่งรูดไปที่ 2 นะคะพี่ๆ 2ก็จะมี 25 20 นะคะ 25 20 24 นะคะพี่ๆ แล้วก็ 50 นะคะ สำหรับตัวที่น้องแอดเจาะให้ในวันนี้นะคะ ตัวกันนะคะกันไปที่ 04 แล้วก็ 54 นะคะพี่ๆ ตัวกันของเราวันนี้เนาะ 3 ตัว ขออนุญาตเพิ่ม 0 นะคะพี่ๆ 3 ตัววันนี้น้องแอดให้ไปนะคะก็จะเป็น 520 ก็ขอให้มาในตัวที่น้องแอดจับให้ก็แล้วกันนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะ ส่วนท่านใดสนใจนะคะ อยากจะเข้ากลุ่มแนวทางฟรีนะคะ สามารถแอด ID Line มาได้นะคะ ID Line ON นะคะ 977211 นะคะ ก็สามารถเพิ่มเพื่อนมาได้นะคะ วันนี้ขอให้ปังๆรวยๆนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ